สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นโปรสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์สำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อมือถือนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหน มาแกะกล่องมารีวิวให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับของมือถือแบรนด์ Samsung เป็นมือถือน่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ในเรทประมาณไม่เกิน 10,000 บาทสำหรับการซื้อแบบติดโปรก็ราคาพิเศษนะครับคลิปวันนี้ผมนำราคาใหม่ ราคาสำหรับช่วงส่งท้ายเดือนพฤษภาคมนะครับมาอัปเดตให้กับท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้อมือถือมาใช้งาน แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนดี เดี๋ยวลองมาดูราคาดูสเปคของมือถือรุ่นนี้กันนะครับว่าน่าสนใจไหมในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วเลยนะครับจอภาพจะเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos 1280 Octa Core ความเร็ว 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.0 หน่วยความจำนะครับ แรมให้มา8 GB ROM หรือว่าความจุให้มา 256 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ มือถือรุ่นนี้นะครับ มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคมนะครับ มีให้เลือกก็ 2 สี เป็นสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ คลิปวันนี้นำราคาใหม่ล่าสุดนะครับ มาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบแบบไหนค่อยมาเปรียบเทียบนะครับว่าเราจะสะดวกที่จะซื้อเป็นแบบไหนดีนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 22 พฤษภาคมปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน ร้านไหนราคาถูกก็สั่งที่ร้านนั้นได้เลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกก็จะเป็นร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องศูนย์ไทยนะครับแต่ว่าจะเป็นเครื่อง demo นะครับสินค้ามีการ Activate แล้วก็คือประกันเดินแล้วนะครับจากราคาปกติ 12,999 ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 8,189 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ 256 GB วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่าน mobile banking จ่ายผ่าน wallet ต่างๆทำได้ทั้งหมดนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก 8,189 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับไปดูราคากันต่อที่ร้านที่ 2 นะครับก็จะเป็นร้านนี้ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงรุ่นนี้หน้าจอใหญ่แบตอึดนะครับสามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วย จากราคาปกติ 12,999 ก็ลดราคาพิเศษไปเลยนะครับเหลือเพียง 6,990 บาท แต่ว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับมีเป็นบางสีเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ว่าผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารจ่ายผ่าน mobile banking นะครับหรือว่าจะผ่อนกับ Lazada โดยตรงก็ผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องใหม่ศูนย์ไทยนะครับรับประกันศูนย์จากราคาปกติ 12,990 นะครับก็ลดราคาพิเศษเหลือ 7,550 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับสำหรับความจุ 256 GB วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G โปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายเดือนพฤษภาคมนะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB นะครับรุ่นนี้หน้าจอเป็นจอแบบ Super AMOLED นะครับชิปเป็นชิป Exynos 1280 แบต 5,000 มิลลิแอมตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงจากราคาปกติ 12,990 ก็ลดราคาเหลือ 7,320 บาทนะครับมีคูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดเพิ่มจากร้านให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 348 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ให้ด้วยนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ร้านนี้เป็นสินค้าเคลียร์สต็อกนะครับประกันจะเป็นประกันร้านจากราคาปกติ 12,990 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 7,580 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 12,990 ก็ลดราคาเหลือ 8,750 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ล้าน แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันส่วนลดไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้กดดูทีละลิงก์นะครับร้านไหนที่ราคาถูกก็สามารถสั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่ส่งท้ายเดือนพฤษภาคม มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย True Move H หรือว่า True dtac 5G นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,499 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี แต่ว่าตอนนี้สินค้าจะหมดชั่วคราวเป็นบางสีนะครับพิเศษซื้อวันนี้มีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้ 1,000 บาทนะครับมีทั้งโค้ดลด 1,000 บาท ลด 250 บาท แล้วก็จะมีส่วนลดอย่างอื่นด้วย ถ้าเราย้ายค่ายก็ลดพิเศษเพิ่มให้นะครับราคาอาจจะเหลือประมาณ 3,499 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 899 ราคา 7,799 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร 699 ราคา 8,499 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 6,699 บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ราคา 7,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 8,499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 5,899 บาทย้ายค่ายออนไลน์ ราคา 6,699 นะครับเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 7,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 8,499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท ทั้ง 3 แพ็กเกจนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 3,499 บาทนะครับซึ่งก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 1999 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop นะครับทุกสาขา อีกค่ายหนึ่งที่ยังมีขายก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 6,990 บาทนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ AIS นะครับถ้าย้ายค่ายก็รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ราคาจะเหลืออยู่ที่ 5,990 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับสำหรับความจุ 256 กิกะไบต์ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เช่นเดียวกันที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้นะครับชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ